โอเคก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Survivalcraft 2 นะครับ ซึ่งวันนี้นะเราก็จะมาเล่นเกมนี้นะให้กับคุณผู้ชมได้ดูกันนะครับ น่าจะเป็นตอนที่ 6 แล้วมั้งนะครับไม่แน่ใจเหมือนกัน อันดับแรกนะครับนะก็ จะมาทำปืนกันเลยครับ นี่ครับ musket นะครับ musket นะครับนี่นะขออ่านว่างี้แล้วกันนะครับมันคือยี่ห้อปืนนะครับ แล้วก็เล็งนี่ครับเป็นไงอุ้ย นะครับ ปืนนะครับ นี่แต่ว่า คือถามว่าเฮ้ยพี่ทำปืนได้ยังไงครับ คือตอนนี้ได้มีฝ้ายเยอะมากแล้วนะอยากระบายฝ้ายมากเลย คือนะขี้เกียจจะไปนู่นนี่นั่นใหม่นะ อ่ะเอามาครับ กระสุนนี่นะครับ คือเห็นเขาบอกว่ากระสุนแบบนี้นะครับ สามารถ craft ได้โดยการเอาเหล็กแท่งเนี่ยไป craft เป็นแบบนี้ก็จะได้เป็น กระสุนออกมานะครับ แล้วก็เอาอันนี้ไป craft ยังไงมั้งไม่แน่ใจเหมือนกัน นะครับ เอากระสุนไปแตกเม็ดอีกทีหนึ่งอ่ะ อันนี้นะไม่แน่ใจนะฮะ เดี๋ยววิธีการใช้งานของไอ้เจ้าปืนนี่นะครับ ก็ง่ายๆนะครับนะ แต่มันต้องใช้อุปกรณ์2อย่างครับ นิดนึง ต้องใช้อุปกรณ์เยอะหน่อยนะครับ คือใช้ไอ้นี่ gunpowder อะไรอย่างนี้ แล้วก็แร่เกลือด้วยนะที่น่าเห็นนะ แร่เกลือด้วยนะครับ เอาแร่3อย่างนะครับ มาผสมกันนี่ก็ จะได้เป็นแบบนี้มั้งผิดด้านโอเคนี่ก็จะได้เป็น gunpowder ออกมานะครับ เราได้ก็เอานี้ ยัดใส่ปืนไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะไป ทดสอบนะครับดูพลานุภาพของมันนะครับว่า ไอ้ปืนที่เรา craft มาเนี่ยมันจะ damage รุนแรงสักแค่ไหนกันนะครับ นี่เดี๋ยวขอ test อะไรใกล้ๆแถวนี้สักตัวดีกว่าอันนี้แน็กลืมบอกไปนะครับ อันนี้แน็กจะสร้างบ้านใหม่นะครับ คือแน็กก็พยายามจะล้อมพื้นที่ตรงนี้นะ คือแน็กก็หายไปเล่นนอกรอบมานะครับ จนตอนนี้แน็กเลเวล6แล้วนะครับ <laughs> ก็เล่นนอกรอบมาก็น่าจะยาวอยู่พอสมควรนะครับ คือแน็กจะสร้างบ้านใหม่นะ คือบ้านเก่าแบบมันดูเสกเครงไปนะครับเสกเครง อุ้ย part ที่แล้วเนี่ยบอกเลยนะคุณ part ที่แล้วนี่ มันไอ้นั่นนะคุณ มันดวงดีอ่ะแบบไปถือไฟแช็กไว้ในบ้าน แล้วเกมนี่นะครับ คือหนึ่งเลยนะ เราถือมีดถืออะไรถือเงี้ยได้หมดเกมเนี้ยมันไม่เหมือน Minecraft นะครับ ตรงที่เอ้ย ถ้าเวลาเราเนี่ย เปิดประตูใช่ไหม เนี่ยเปิดประตูได้ไม่มีปัญหาปกติ แต่ถ้าเกิดเราไปถืออย่างเงี้ยอย่างตัวเนี้ย เราไปถือตัวเนี้ย เราจะกดปิดเปิดประตูไม่ได้นะคุณนะก็จะกดเปิดกล่องไม่ได้ด้วยนะครับ <laughs> เกมนี้ทุเรศสุดๆเลย ไฟแช็กอะไรเงี้ย ถือไม่ได้นะอย่าไปถือนะในบ้านนะคือโอ้โหจุดแล้วแบบ ไฟไหม้บ้านทั้งหลังเลยปีที่แล้ว <laughs> จริงๆ มันเป็นอะไรแบบโอ้โห ตอนนั้นคือกู้ของไม่ทันน่ะ แบบ เม็ดฝ้ายตรงนี้มันหายไปหมดเลยนะครับ เราจึงต้องไปวิ่งหาตรงนู้นน่ะ ซึ่งมัน ไกล มาก เดินอย่างไกลนะครับ แล้วก็แบบเกมนี้เราตายบ่อยๆก็ไม่ดีด้วยนะครับ <laughs> เนี่ยถือแล้วแบบเปิดประตูไม่ได้คุณ โอ้โห มันไม่ได้เหมือนเกม Minecraft นะบอกเลยระบบมันไม่ได้เหมือน Minecraft นะครับ วันนี้เรากะว่าเราก็จะมาสร้างบ้านใหม่กัน นะครับ โอเคไหม สร้างบ้านใหม่นี่แหละ ซึ่งนะก็ลงไปฟาร์มหินนะ ก็น่าจะมีแล้วล่ะ หินนะ ไม่น่าจะ เยอะอะไร นี่เตรียมมาเป็นร้อยเลยนะ เป็นร้อย เดี๋ยวอันดับแรกนะครับ การที่เราก่อนที่เราจะสร้างบ้านเนี่ยนะก็ไปหากระจกมาเพิ่มด้วยนะครับ ซึ่งก็ หามาเยอะอยู่แหละนะครับ นิดๆหน่อยๆนะฮะ กินข้าวก่อนนะครับ โดยที่น่าจะเอาไปคราฟเป็นรั้วนะคราฟไปแบบเยอะๆเลย คือแน่กะว่าน่าจะทำ บ้านนะครับ หลังไม่ใหญ่มากนะครับ ก็นิดๆหน่อยๆนะครับ หลังไม่ใหญ่นะครับ โดยการที่นายไปตีรั้วทิ้งไว้แล้วแหละนะครับ แถวนี้นะครับ คือเสือเนี่ยมัน สามารถกระโดดได้ประมาณ 2 บล็อกอะแน่ๆ เสือสามารถกระโดดได้2บล็อกนะครับ เอามาทดสอบปืนดิ มันจะเป็นยังไง ปิ้ว โอ้โห อ๋อ คือปืนเนี่ย ความแรงของมันเนี่ย คือ ถ้าเกิดเรายืนไกลๆเนี่ย มันก็อันนี้ด้วยนะครับ โอเค อุ้ยแสดงว่าปืนแรงอยู่เหมือนกันนี่เนี่ย โอเค เฮ้ย ปืนแรงครับ ของดี ของดี คือเนี่ยก็อยากได้มานานแล้วด้วยปืนอ่ะ คือเนี่ยอยากจะคราฟ EP ที่แล้ว แต่มันเข้าไม่ได้ จริง มันคราฟไม่ได้จริง EP ที่แล้วอ่ะ คือมันต้องใช้เลเวล3ครับ ถึงจะสามารถคราฟได้ แล้วก็มีหลายคนถามเข้ามาด้วยนะ แบบว่า เฮ้ย พี่ Day One มันเป็นยังไงครับ เดี๋ยวน่าจะทำคลิปตอบในเร็วๆนี้ก็แล้วกันนะครับ คือ ก็เข้าใจอยู่แหละนะว่าเนี่ยไม่ค่อยได้ถ่ายทำตอนใหม่เยอะสักเท่าไหร่นะครับ ช่วงนี้คือ มันฟาร์มของมันก็กินเวลาเยอะคุณ เกมนี้ถ้าแน็ก เล่นนอกรอบเนี่ย เนื้อหามันก็จะไปไวนะ เหมือนไหมครับ มันจะไปไวหน่อย ตีรั้วกันเลยก็แล้วกัน ว้าย สิงโต มา ขอสักแมตช์ดิ พอดีพี่วอนนะ พี่วอน พี่อยากดูสิงโต พี่อยากวัดกับสิงโตมาสิ มา สิงโตก็มาเหอะ จังหวะเนี้ย จัดดี นี่ คือเห็นไหมเล็งสิงโตใกล้ๆเลย เอ้ย <laughs> เป็นไง <coughs> มีปืนแล้วทรงพลังนะครับนี่ มีปืนแล้วทรงพลังสิงโตก็มาเหอะมาสิงโตใช่ไหม ได้ขาวเปรี้ยวมากเหรอฮะ เปรี้ยวมากใช่ไหมจะได้ไม่ต้องห้าวเป้งมา สิงโตใช่ไหม สวัสดี เรียบร้อยเข้าตูดกรรมการ <laughs> เลเวล7เลยนะครับ สิงโตเหรอฮะ หมานี่นะไม่อยากใช้กระสุนเท่าไหร่เลยคือกระสุนปืนมันเปลืองนะ <laughs> มันเปลืองคือน่าจะเก็บไว้ยิงไอ้พวกที่แบบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำลายแปลงผักพี่เหรอไอ้น้องโอ้โห จัดดิ เนี่ย EP นี้จะไม่ได้ขุดดินบอกไง เฮ้ยไอ้หนุ่มไอ้หนุ่ม กลับมาดิ กลับมาทำไมกลับมาทำไมอายบ้านนานวลน้อง กลับมาทำไมฟาร์มผักเจ๊งหมดแล้ว หมีใช่ไหมรอก่อนเดี๋ยวไปแก้แค้น สวัสดีครับน้องๆ เฮ้ยไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่ม ทำลายแปลงผักทำลายแปลงผักพี่ทำลายแปลงผักพี่จะไปไหน เปรี้ยวมากเลยหรือไงมาทำลายแปลงผักบ้านคนอื่นนี่ มาครับมาสร้างบ้านกันต่อนะหลังจากที่เรายิง กันไปเนิ่นนานนะครับสะสมกับความแค้นนะครับ คือปืนมันใช้เหล็กครับมันก็ไม่น่าจะพังไวอะไรขนาดนั้นนะ <laughs> อันนี้ที่ขุดน่าจำได้ว่าน่ายังใช้ยังไม่เท่าไหร่เลยมันคงไม่น่าจะพังเร็วขนาดนั้นนะ มันไม่ได้ใช้ทองแดงทำไงแล้วลูกเล่นเกมนี้นะเห็นเขาบอกว่าเฮ้ยมันมีมนุษย์หมาป่าด้วยนะคือแบบยังไม่เคยเจอใช่ไหมเนี่ยยังไม่เคยเจอครับมนุษย์หมาป่ารอก่อน มนุษย์หมาป่าได้ต้องมี เสียงใครต่อยอะไรกันแถวนี้ เนี่ยอยู่ในหลุมเลยมีใครต่อยกันอะไรกัน นี่แบบโอ้มีไฮยีน่า2ตัวนี่เอ้ยแสดงว่าเมื่อวานต้องเป็นไอ้คืนนั้นแน่ๆเลย คืน มนุษย์หมาป่า เห็นมนุษย์หมาป่าดำออกมาป้วนเปี้ยนข้างนอกบ้านเราเพียบเลยจบนี่น่าจะเลิกทำเลยไหมก็น่ายังจะไม่เลิกทำเกมนี้หรอกนะ ยังมีแผนที่จะทำอย่างอื่นอยู่เกี่ยวกับเกมนี้นะครับรอกันต่อไปดูกันต่อไปยาวๆนะครับสำหรับเกมนี้ มันยังไม่จบแน่ๆเกมนี้ <laughs> นึกออกไหมอุ้ยมีเนื้อเน่าตั้ง4ตินก่อนเอาไปเอาหนังไปเก็บไว้ตรงไหนดี หนังเต็มเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ไอ้หนังนี่เราต้องเก็บไว้เยอะๆเลยครับเพราะว่าเวลาเราเอามาใช้อ่ะมันจะได้แบบสะดวกสะดวกนะ แล้วก็แบบนี่ก็ยังไม่รู้เลยว่าเราจะเอาอะไรมา สร้างบ้านดีเลยตอนเนี้ย มันยากอะคุณมันยาก ครับรั้วต่อเลยก็แล้วกันนะครับ อันเนี้ยคือขนาดรั้วบ้านนะ <laughs> เฮ้ยพี่จะสร้างกว้างไปไหนคือแบบนี้อยากจะทำบ้าน2ชั้นเลยคุณ คือแบบเน้นสวยด้วยเน้นใช้งานด้วยนะ <laughs> คือเกมนี้มันสามารถแบบออกแบบบ้านได้เต็มที่เลยที่แบบ มันไม่ขัดไอเดียมันไม่ขัด ความคิดสร้างสรรค์อ่ะนายชอบเกมนี้มากเลย แล้วนายชอบเกมนี้มากกว่า Minecraft ด้วย อ๋อแล้วมันก็มีอีกอย่างหนึ่งนะครับตรงที่ เกมนี้นะครับมนุษย์หมาป่านะครับสามารถเปิดประตูบ้านเราได้นะครับ <laughs> มันเปิดประตูบ้านมันเปิดประตูไม้มันเปิดอะไรได้หมดเลยเพราะมันรู้ว่าเรานอนอยู่ในบ้านนะคุณ เพราะฉะนั้นแบบเกมเนี้ยเราจะทำให้พื้นที่มันมืดไม่ได้เหมือนเกม Minecraft อ่ะ ก็เครียดดีเหมือนกันนะ ถือไฟแช็กไว้ในบ้านไม่ได้ไม่พอนะเปิดประตูบ้านทิ้งไว้ก็ไม่ได้ต่างหาก ในบ้านเนี่ยน่าจะว่าน่าจะทำพื้นที่นะครับให้มันแบบออกแบบภายในเนาะแบบภายในแล้วก็เอาไปกินเลยเนื้อตั้ง6ชิ้นเนี่ย น่าจะทำรั้วสูงสัก เอาสัก3ชั้นน่าจะกำลังดีนะครับจริงๆ เอาแบบสูง3ชั้นแบบโดยที่แบบไม่ให้มันเห็นแบบภายนอกอ่ะ แล้วนี่ก็รู้วิธีทำ sapling แล้วด้วยนะครับมันทำยังไงนะครับคือมันต้องเอาไป craft ก่อนนะ เอาใบไม้ไป craft แต่ว่าเนี่ยยังไม่ได้เดินไปดูป่าทางฝั่งตรงนู้นนะคุณฝั่งไกลๆอ่ะมันจะมีฟักทองหรือเปล่าครับอันนี้นะก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ถ้ามันเจอฟักทองนะครับก็ดีไปนะครับเกมนี้ ผูกระบบผักทำฟาร์มอะไรเหมือน Minecraft ทุกอย่างนะครับแต่ติดที่ว่า เราจะยืนบนบล็อกตรงๆไม่ได้นะเพราะว่ามันจะทำให้ดินเสียหายไวมากเนาะ แม้ถึงขนาดที่แบบเราไม่ได้กระโดดอะแล้วเราก็จะเอาเมล็ด seed อย่างเงี้ยไปวางทับรั้วทับอะไรอย่างงี้ไม่ได้นะรั้วมันก็จะพังไปด้วยนะเกมนี้มันเหมือนมันไม่ได้ล็อกอะนึกออกไหม แล้วนี่ก็อยากจะทำ ฟาร์มผักดีๆด้วยนะอีกสักฟาร์มหนึ่งนะครับ คือแบบมันจะเป็นฟาร์มผักที่แบบใหญ่มากเป็นแบบเป็นโดมแก้วโดมกระจกเลยซึ่งตรงนี้นั่นก็กำลังเผากระจกอยู่นะครับไม่รู้ไม่แน่ใจว่าเสร็จหรือยังน่าจะยังมั้งช่วงนี้นะครับถ่านค่อนข้างใช้เยอะนะครับจริงๆถ่านค่อนข้างใช้เยอะคือแบบมันต้อง craft ซัลเฟอร์มันต้อง craft อะไรหลายๆหลายๆอย่างแล้วไอ้ฟ้าไอ้ทรายที่แน็กหามา ในนี้นะดึงไปใช้หมดจนเกลี้ยงแล้วนะครับจริงๆแทบจะไม่มีทรายเหลือแล้วอันนี้ก็จะเป็นชุดสุดท้ายนะดึงมาใช้ นะเดี๋ยวน่าจะทำห้องเก็บของใหม่ด้วยนะเอาแบบชัดเจนเลยนะแบบชัดเจนแล้วก็ อันเนี้ยทรายพวกเนี้ยน่าจะมาเผาเป็นกระจกทิ้งให้หมดเลยนะครับแล้วน่าก็ลืมไปล่าหานกด้วยนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปล่าอะไรที่มันตัวใหญ่ๆก็แล้วกันนะครับ ตอนนี้อยากเจอเสือมากเลยแบบเสือบุกมาที่บ้านสักตัวได้ไหม เดี๋ยวยิงไส้ปิ้นเลย <laughs> ยิงไส้ปิ้น มาอุ้ยหิวพอดีเลยทำยังไงดีนะครับก็ ล่านกมันด้วย ปืนเลยก็แล้วกันนะครับ มันจะเป็นยังไง นี่มันต้องอย่างนี้ สอยนกกา เฮ้ย เดี๋ยวเมื่อก่อนได้ใช้ฮาดูเมื่อก่อนได้ใช้หอกเดี๋ยวนี้ไอ้ใช้ดีเลยเหรอ เร็วกว่าแล้ว โป้ง โอ้โห เฮ้ยใจเย็นหนาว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  ไฮยีน่าอยู่ในบ้านนะครับทำไงดีอยู่ในรถก็ จัดสักหน่อย แล้วก็จะหนีไปไหนนั่นแหละเก็บ ถังน้ำถังน้ำ ถังน้ำสแต็กรวมกันไม่ได้ด้วยนะครับ โอ้โหเกมนี้ นี่เป็นอานม้านะครับเนี่ยหลายคนว่าพี่พูดเป็นหนังนะมันเป็นหนังนะมันเป็นอานม้า เราเจออานม้าบล็อกดินด้วย เอาจีนเน่านะครับจีนเน่าเอาไปให้นกนะ นิดนึง อู้หมาป่าเพียบเลยนะหน้าบ้านหน้าไปแบบ ไปยิงมาก เบิกมาเชเต้หนึ่งเล่มนะครับเอามาเชเต้เอาแบบไหนดีเอาเหล็กเลยก็แล้วกันโอ้เหล็กเลยเหรอ เฮ้ยเหล็กน่ะนิดๆหน่อยๆเอง มันก็ของทนอยู่แหละนะครับเราจะนี่ครับมาเชเต้เหล็กเลย โอ้โห ของเหล็กกันเลยทีเดียว เล่นของเหล็กนะอ่ะเสื้อเกราะนะครับไป ลุยกันต่อนะครับ เจอแต่คน น้าแม่ แต่อยู่ใน สุดท้าย ไม่มีใครแทนที่ฉัน ได้ เลย และฉันยังแอบหวังอยู่สักวันมีสิ่ง ที่เธอก็ยังคิดอยากจะ วกกลับมาหา อุ้ยมืด <laughs> ลืม โอเคมันมืดนะมันมืด เดี๋ยวเราจะไปฟาร์มเหล็กไม่ใช่ฟาร์มเหล็กดิไปฟาร์มหินกันต่อแล้วเอาไปทำรั้วแหละน่าลืมบอกไปนะครับไอ ข้างบนนี้ที่ว่ามันหายไปมันน่าจะมาจากการหรือโดนฟ้าผ่านะไม่น่าจะมาจาก บ้านไฟไหม้ใน EP ที่แล้วนะครับ เห็นไหมชัตเต้เหล็กแล้วทรงพลังขอจัดหน่อยดิ จัดมาดิอุ้ยมาชัตเต้เหล็กก็ดีอยู่นะครับนี่ไง ไอ้นี่โดดรั้วมาตีกับมันเลยเป็นไงไอ้หนุ่ม เอ้ย ไฮยีน่าไฮยีน่าเอา เดี๋ยวยังไม่ได้กัดเลยตีสองรอบโกงมันนั่นแหละสิโกงไม่ใช่ฉันโอเคไหม ไอ้มีดนี่ damage เท่าไหร่อ่ะอยากรู้อาวุธอ่ะอุ้ยแต่จำได้ว่ามีดแรงอยู่นะ machete เหล็กด้วย ต้องดูที่ description power 6 นะครับ ไอเนี่ย5แรงพอกันแต่ว่า มันต้องอยู่ที่กระสุนอะเพราะกระสุนที่เราใช้มันแรงเท่าไหร่ ไอเนี่ย wall power 80 โอ้โหน่าจะแรงๆอยู่มั้งอันนี้เป็นลูกปลายนะครับคือระบบการยิงมันเหมือนนับเป็นแบบเป็นปืนลูกซองอะแต่ความจริงมันไม่ใช่คือมัน แรงอยู่นะ เดี๋ยวจะฟาร์มหินนะครับไม่ได้มีอะไรเลย โอเค ก็จะไอ้นี่หน่อยๆนะเห็นเขาบอกว่าเฮ้ยพี่ปล่อยให้พื้นที่มืดแล้วเดี๋ยวหมาป่ามันจะเกิดนะว่าไม่มีทางเกิดหรอก16 60เอาไปเพิ่มอีกสักนิดนึง เป็น40กับอีก4ถ้ามันวางต่อกันได้นะครับ เห็นทีนะควรจะต้องทุบตรงนี้ออกแล้วทำเป็นฐานทำเป็นฐานเสาหินดีกว่า ทำเป็นฐานเสาหินนี่ คืออย่างน้อยฐานเสาหินมันก็จะแบบ มันจะทำให้มันดูแข็งแรงกว่านะเสานี้ก็จะเป็นเสาเรียบๆนะครับเดี๋ยวค่อยมาเปลี่ยนเนาะ <laughs> เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนใช่ไหม ทำใช้ไปก่อนนะครับ ใช้ไปก่อนนะ บ้านก็ไม่ได้กว้างอะไรนะ เอาแบบ1ห้องนอน2ห้องเก็บของนะครับ เยอะมากวันนี้ก็จะเป็นวันที่ก่อรั้วชั้นที่2นะครับมันก็ จะไม่มีอะไรมากนะครับในส่วนของคลิปนี้คือ มันจะเป็นคลิปสร้างบ้านอย่างเดียวอย่างที่แน็กได้บอกเลยคือ มันเหมือนแบบตอนที่แน็กทำ Monster Tower ตรงนั้นอ่ะ มันจะกินเวลาไปนิดๆนะครับเสียเวลาไปหน่อยๆแต่แบบ คลิปนี้มันจะยาวอ่ะ นั่นก็เลยจำเป็นที่จะต้องตัดออกเยอะมากนะคือมันอาจจะไม่มีซีนโบ๊ะบ้ามันอาจจะไม่แบบ มีอะไรแบบบุกบ้านหรอกนะให้สังเกตดูที่ดนตรีประกอบเอานะ ถ้าดนตรีประกอบเปลี่ยนโทนเมื่อไหร่ก็ตามนั้นแหละนะภาพมันจะเปลี่ยนสีด้วยนะครับจริงๆ ให้สังเกตนะให้สังเกตถ้าช่องแรกแบบเอ้ย ไม่เอ้ยพี่มันจะต้องมีจังหวะโบ๊ะบ้ามันจะต้องมีนู่นนี่นั่นนะครับนั่นแหละสีภาพกับ เสียงมันจะเปลี่ยนนะเสียงมันจะเปลี่ยนก่อนไม่สิ สีภาพจะเปลี่ยนก่อนนะครับ น่าจะเปลี่ยนสีภาพอ่ะมันจะแบบ มันจะดูหม่นขึ้นเดี๋ยวน่าจะเปลี่ยนให้ดู เนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ย แล้วพอมันจบเหตุการณ์อ่ะสีมันก็จะ กลับไปเป็นจางลงเป็นสีปกติแบบนี้นะ เอาจริงๆก็สูงใช้ได้ดีเหมือนกันนะรั้ว <laughs> สูงใช้ได้ดีเหมือนกันแล้วประตูที่น่าจะต้องเปลี่ยนนี่นะควรจะต้องเปลี่ยนเป็นประตูเหล็กด้วยนะครับใช้ประตูเหล็กไม่ใช่ประตูเหล็ก ลองดูไหม ไม่ลุกนะ ขอบคุณมากครับที่ไม่ลุก ขอบคุณให้ความร่วมมือ ขอบคุณให้ความร่วมมือนะครับ โอเค เราก็จะมาสรุปกันเลยแล้วกันนะครับ คือ EP นี้ก็ได้ไปหลายอย่างแหละนะครับ แต่เดี๋ยวนอนแป๊บหนึ่ง EP นี้นะครับ เราก็จะมาสรุปกันเลยแล้วกันนะครับ เราได้ปืนแล้วนะครับ แล้วเราก็ได้พลั่วเหล็กด้วยนะครับ มีดเหล็กด้วยนะครับ โอเค มันเลยนิดนึงนะขออภัย แล้วเราก็ทรงพลังขึ้นด้วยนะครับ ตอนนี้แน็กฝ่าฟันได้มาถึงเลเวล 7 แล้วนะครับ ซึ่งก็ไม่มีใครทำถึง <laughs> นะ เอาจริงไอโหมดที่แน็กเล่นมันน่าจะเป็นโหมด easy ด้วยแหละนะครับ คือมันก็นะอย่าว่ากันก็แล้วกันนะครับ คือแน็กเพิ่งเล่นเกมนี้เป็นครั้งแรกนะครับ <laughs> จริงๆถ้าน่าจะบอกว่านี่คือครั้งแรกของฉันนี่มันจะพอเป็นไปได้ไหม <laughs> ครั้งแรกมันเป็นครั้งแรกจริงๆนะคุณมันเป็นครั้งแรกแล้วแบบ ไม่เคยได้เล่นเกมอะไรอย่างนี้ด้วย แล้วเกมนี้มันยากกว่า Minecraft ประมาณสัก3เท่ามั้ง เห็นคนดูบอกนะครับ แบบคนดูมาเม้นใน TikTok เงี้ย โอ้พี่ผมเล่นวันแรกไม่ถึงครึ่งวันผมก็แตกแล้ว <laughs> สงสารมากนะครับ จริงๆ คือน้องคงตั้งใจเล่นแล้วแต่แบบมันแตกคุณนะ ก็โอเคก็เป็นว่านะครับสำหรับเกมนี้นะครับ คงมีเท่านี้ละกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่ตอนหน้านะครับ เจอ <laughs> กันใหม่ตอนหน้านะ แคคตัสนี่เราทำฟาร์มแล้วเราเอามาทำเป็นเชื้อเพลิงเผาได้ไหมมันน่าจะทำได้นะ ขอลองดูดิ เอ้ยเผาได้ โอเค เชื้อเพลิงดีเลยฟรีตี้เลยคุณแล้วก็แค่แบบไปตัดแถวเหมืองอ่ะแล้วก็เอามาใช้ <laughs>